2568 นี้นะคะ คนจะพิถีพิถันมากขึ้นในเรื่องของสารอาหารแล้วก็โภชนาการที่จำเป็นแล้วก็สำคัญค่ะ เพราะในยุคปัจจุบันเป็นยุคที่โลกร้อนแล้วก็สารอาหารต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกินอาหารเท่าเดิมเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ แต่ได้รับ คุณภาพหรือว่าสารอาหารเทียบเท่ากันกับเมื่อ 10 ปีที่แล้วได้ ในยุคนี้โดยเฉพาะปีนี้ค่ะ คนก็จะเริ่มให้ความสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากขึ้น น่าสนใจใช่ไหมคะ แค่เรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เข้าใกล้พวกเราเข้ามาทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เทรนด์ที่ยังคงมาแรงอยู่นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ การจัดการเรื่องของน้ำหนักตัว เพราะว่าจะเป็นต้นเหตุหลายๆเรื่องเลยนะคะ ที่ก่อให้เกิดโรคความเสื่อม ในปีนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเทรนด์ในเรื่องของการลดน้ำหนักอยู่ ปีนี้ค่ะ เราจะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย ที่ทำให้เรามีความสุขในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ และในปัจจุบันนะคะ คนก็ยังให้ความสนใจการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ก็ยังได้รับความนิยมมากขึ้น ในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ มวลกล้ามเนื้อเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลย โปรตีน กรดอะมิโนที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อได้ทันทีก็ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยในเรื่องของ การเพิ่มระบบการเผาผลาญ ไม่ว่าจะเป็น ส้มสีเลือดนะคะ ซึ่งหลายคนเราก็จะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกัน แล้วก็ในเรื่องของสารสกัดจากชาเขียว สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะมีส่วนช่วยมากๆกับเรื่องของการดูแลลดการสะสมไขมัน และสิ่งที่สำคัญค่ะ ซึ่งเราก็พูดถึงกันเยอะมากๆเลย ก็คือ healthy aging นะคะ แล้วก็ longevity นี่แหละค่ะ วันนี้เราจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงอายุที่เราควรจะดูแลสุขภาพนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย วัย 35 อัพ เราก็ต้องดูแลแล้วค่ะ สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยอายุยืนแล้วก็สุขภาพดี เราจะต้องดูแลหลักๆก็คือ 5 สิ่งด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 เราต้องดูแลมวลกล้ามเนื้อให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็มวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มได้ก็ยิ่งดีเลยนะคะ ข้อที่ 2 ที่เราจำเป็นที่จะต้องดูแลนะคะ ก็คือในเรื่องของ ข้อและกระดูก สองสิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นนะคะกับใครคนใดในครอบครัวเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่ในภาวะถดถอยได้ กระดูกเราต้องมีมวลที่หนาแน่น เพื่อลดภาวะกระดูกพรุนนั่นเองค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องดูแลในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจค่ะ สิ่งที่น่ากังวลอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องสมอง ใครที่ความจำไม่ดีนะคะ ก็จะส่งผลที่มีผลกระทบกับทั้งคนที่ดูแลแล้วก็เจ้าตัวเองค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะที่คนจะต้องเข้ามาใส่ใจแล้วก็ศึกษาข้อมูลดูแลก็คือในเรื่องของเราต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ เพราะภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยแหละค่ะ จะส่งผลทำให้เราเนี่ยดูแลในส่วนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะ การที่เรามีตัวช่วยหรือว่าผลิตภัณฑ์ในการเสริมอาหารได้เฉพาะจุด ในยุคปัจจุบันก็จะมีเรื่องของการดูแลตามผลเลือดเฉพาะส่วนเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งยังคงได้รับความสำคัญอีกนะคะ ในปีนี้ก็คือในเรื่องของจุลินทรีย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรไบโอติก พรีไบโอติก โพสไบโอติก ซินไบโอติกค่ะ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้มันไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้ ที่อยู่ในลำไส้ ซึ่งลำไส้คือภูมิคุ้มกันแล้วก็สมองที่2 ตัวเหล่านี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกัน โอ้เห็นไหมคะว่าวันนี้ เทรนด์การเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้จัดการตัวเองได้ดีทำให้เราเลือกในสิ่งที่ดูแลสุขภาพของเราได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของผู้หญิงค่ะ ก็จะมีสินค้าที่เข้ามานะคะ ตอบโจทย์การดูแลเรื่องสมดุลฮอร์โมนค่ะ ก็จะได้รับความสนใจแล้วก็นิยมมากขึ้นนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องเหล่านี้ทำให้ฮอร์โมนสมดุลได้มากขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะคะ ในปีนี้นะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องของการลดน้ำหนักที่ยั่งยืนขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพของผู้หญิงที่มากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครมาที่หลังติดตามกดไลค์มาคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ